สวัสดีครับ วันนี้ Money Biz กลับมาพบกับผมสถานุณพัทลุงอีก 1 วันนะครับ วันนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวชวนคุยกันเรื่องของปัญหาภัยออนไลน์ ปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ คุณผู้ชมครับแต่ละปีเนี่ยปัญหาเรื่องของภัยออนไลน์ สร้างมูลค่าความเสียหายต่อปี นับหลักหมื่นล้านบาทนะครับ แล้วก็ถ้าย้อนไปนะครับเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับท่านนายกเศรษฐาท่านประชุมครม.ท่านเคาะโต๊ะเลยนะครับว่าปัญหาเรื่องของภัยออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลอกลงทุนเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ จะต้องแก้ปัญหาให้ดีขึ้นภายใน 30 วัน ก็นำมาสู่นะครับการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา 1 ชุด นั่นก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทางเทคโนโลยี แล้วก็มีหลายหน่วยงานนะครับเข้ามารวมกันในคณะกรรมการชุดนี้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องของภัยออนไลน์ กระทรวงดีดูเรื่องของนโยบายภาพใหญ่ ตำรวจสตชดูเรื่องของคดีความต่างๆ กสทชดูเรื่องของเสาส่ง เรื่องของซิมผีซิมเถื่อน แบงก์ชาตินะครับดูแลเรื่องของการล็อกบัญชีม้ากลต.ดูเรื่องของเส้นเงินที่ไหลออกนอกประเทศ เรื่องของเส้นเงิน เรื่องของบัญชีม้าเดี๋ยวมาขยายผลกันต่อนะครับ แล้วก็ปปง.ดูเรื่องของการฟอกเงิน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีการสรุปผลงานในรอบ 30 วันโดยตัวเลขหลายอย่าง ถือว่าดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นกราฟิกให้ดูกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าดูกราฟิกตัวนี้นะครับจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับกุมคดีต่างๆเนี่ยถือว่าสูงขึ้นมากนะครับ ย้อนไปดูตัวเลขเมื่อเดือนมกราคมถึงมีนาคมนะครับจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยจะอยู่ที่หลัก 2,000 กว่าในการจับกุม แต่พอมาเดือนเมษายนนี้นะครับตัวเลขเนี่ยมันขยับเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าตัว เช่นเดียวกับมูลค่าความเสียหายเฉลี่ยนะครับต่อเดือนเนี่ยก็ลดลงเดือนเมษายนเนี่ยลดลงจากเดือนมีนาคมนะครับแต่ถามว่าตัวเลขเหล่านี้มันพอไม่พอมันโอเคไม่โอเคตอบเลยนะครับว่ายังไม่โอเคซึ่งเป้าหมายของคณะกรรมการชุดนี้นะครับหลังจากนี้ 2-3 เดือนอยากเห็นตัวเลขนี้ลงอีกอย่างต่ำ 50% นะครับทีนี้เรามาแยกย่อยดูเป็นรายกรณีกรณีไปนะครับไปเริ่มต้นกันที่ บัญชีม้ากันก่อนนะครับคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้บัญชีม้าเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง 90% มิจฉาชีพนะครับจะใช้เส้นทางการเงินผ่านบัญชีม้าในการส่งผ่านไปยังมิจฉาชีพซึ่งการอายัดบัญชีม้านะครับก็จะมีของปปง.ที่ล็อกบัญชีผ่านคดีความต่างๆมีแบงก์ชาติที่ล็อกทางตรงนะครับแล้วก็มีทางกระทรวง DE ผ่านศูนย์ AOC 1441 เบ็ดเสร็จแล้วช่วงที่ผ่านมานะครับมีการปิดบัญชีม้าอายัดบัญชีม้าไปประมาณ 600,000 กว่าบัญชี แต่ว่ากันว่านะครับถ้าเกิดว่ามองภาพใหญ่บัญชีม้าที่มีอยู่ในระบบตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็น หลักล้านบัญชี